วันที่ 2 มีนาคม 2024 พิธีเสกวัดนักบุญอันตนห้วยเหี้ยะ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลแม่คง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน
เป็นโอกาสดีที่พ่อมาเยี่ยมบรรดาพี่น้องสัตบุรุษที่ห้วยเหี้ยะนะครับ มาเสกวัดในบุญอันตน นอกจากมาก่อน 1 วัน แล้วก็ยังมีถวายมิสซาวันอาทิตย์ในวันนี้ด้วย เมื่อคืนนี้เนื่องจากว่าที่นี่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือ ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ได้ยินว่าปกติเวลาที่คุณพ่อมา เขาก็จะมารวมกันนะครับ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มก็มารวมกัน อย่างเช่นในคืนวันที่ 1เนี่ยนะครับ ก็มาดูมาพูดคุยกัน แล้วก็ดูวิดีทัศน์ เรื่องภาพยนตร์เรื่องเกี่ยวกับโนอาห์นะครับพอรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีคือไม่มีโทรศัพท์เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็มารวมตัวกันง่าย อย่างเมื่อวานนี้ก็มาพูดคุยกันเตรียมพระวรสาร เตรียมบทอ่านที่ 1 เกี่ยวกับสัปดาห์ วันอาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็ทำให้อธิบายให้เด็กๆเยาวชน ผู้ใหญ่ได้น่าจะเข้าใจมากขึ้นแต่ปัญหาของที่นี่ก็คือว่าต้องมีแปลพูดเป็นภาษาปากยอด้วย
วัดนักบุญอันตนห้วยเหี้ยะ เป็นวัดสาขา 1 ใน 6 ของวัดนักบุญเยโนเวฟา นาป่าแป๋ คุณพ่อประภาส สายทานวนาวาส เจ้าอาวาส คุณพ่ออภินันท์สมศักดิ์เป็นผู้ช่วย และมีครูคำสอนอีก 4 คน ไม่มีซิสเตอร์ประจำที่นั่น บ้านห้วยเหี้ยะ ก่อตั้งเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2510 มีนายหมอยาวา และนางหนอนุ เป็นสองพี่น้องที่ได้เข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2535 นายหมอยาวาและลูกๆ ได้เข้ามาเป็นคริสตชน ตอนเริ่มแรกมีผู้รับศีลล้างบาป2 คน หลังจากนั้นประมาณ 30 ปี คุณพ่อทูลประภาสสันเป็นผู้สร้างวัดหลังแรก ต่อมาคุณพ่อคำมาอำไพพิพัฒน์เป็นผู้สร้างวัดหลังที่สอง และปัจจุบันคุณพ่อประภาสเป็นเจ้าอาวาส มีจำนวนคริสตชนเพิ่มขึ้น 39 ครอบครัว จำนวน 193 คน ชาวบ้านได้ปรึกษากับคุณพ่อเจ้าอาวาสให้ช่วยกันรื้อถอนวัดหลังเดิม เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2023 และใช้เวลาสร้างวัดใหม่ 7 เดือน จึงมีพิธีเปิดเสก เมื่อวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม 2024 ที่ผ่านมา บิชอปวีระออกเดินทางตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม จากแม่สะเรียงไปที่บ้านห้วยเหี้ยะ ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงกว่า บนถนนหนทางที่ไม่ค่อยสะดวกนัก เวลา 19 นาฬิกา คุณพ่อคำมาเป็นประธานในพิธีมิสซา มีซิสเตอร์แม่ปอน 6 คนมาช่วยเตรียมฉลอง ผู้สนใจคณะแม่ปอนอีก 4 คน และลูกวัดที่นี่อีก 1 คนเป็นผู้ช่วยพิธี หลังมิสซา มีเด็กเยาวชนและแม่บ้านรำประกอบเพลง 3 ชุด และชมวิดีทัศน์เรื่องโนอาห์จนถึงเวลา 4 ทุ่ม และอากาศหนาวเย็นมาก วันเสาร์ที่ 2 มีนาคมเวลา 9:30 น.คุณพ่อประภาสรายงานประวัติของวัด พิธีมิสซาเปิดเสกวัดใหม่ ชาวบ้านจากเขตวัดต่างๆ และหมู่บ้านใกล้เคียงมาร่วมพิธี รวมทั้งชาวบ้านที่นี่ด้วยประมาณ 250 คน บิชอปวีระได้เทศอธิบายพระคัมภีร์ ซึ่งมีคุณพ่อดุรงฤทธิ์เป็นผู้แปลเป็นภาษาปากยอ บิชอปวีระได้ค้างคืนวันเสาร์อีก1คืน เวลาบ่าย 4 โมงท่านได้ไปคุยกับเด็ก 3 และ 4 คนข้างลำธาร และหลังอาหารเย็น เวลา 1 ทุ่ม ได้พบปะพูดคุยกับเยาวชนและชาวบ้านประมาณ 30-40 คน ถึงบทอ่านจากหนังสือปฐมกาลบทที่ 20 เรื่องบัญญัติ 10 ประการ ในเช้าวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม บิชอปวีระได้ถวายมิสซาเวลา 7:30 น.จึงเดินทางกลับเชียงใหม่เวลา 9:30 น.ท่านได้แวะที่แม่สะเรียงและบ้านนิรมนจอมทอง และกลับมาถึงสำนักมิสซังเวลาประมาณ 19:15 น.
สวัสดีครับ ในฐานะที่คุณพ่อเป็นเจ้าวัดที่นี่ วัดนบุญอันตน ห้วยเฮีย รู้สึกมีความสุข มีความภูมิใจ และความอุ่นใจ เรื่องของความเชื่อความศรัทธาของคริสตชนที่นี่ ทุกๆครั้งเรามีกิจการหรืองานอะไรต่าง ชาวบ้านก็จะมีความร่วมมือร่วมใจ และก็ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการ ทำกิจการหรือร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆทุกๆครั้งเนาะที่พอมาที่นี่พอรู้สึกมีกำลังใจและมีความสุข เพราะชาวบ้านมีความ ตั้งใจนะที่จะร่วมใจกันในการทำงานของพระศาสนจักร การภาวนาบ่อยๆเนาะที่ชาวบ้านได้แสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พ่อก็ขอบคุณเนาะทุกๆคนขอบคุณพระคุณเจ้าขอบคุณพ่อเนาะที่มาร่วมเป็นกำลังใจในการเสกวัดใหม่ในครั้งนี้ขอบคุณครับ